พี่น้องจ๋ามากินแกงอ่อมบัดนี้พี่น้องนะหิวข้าวแล้วเด้ อืม กินแกงอ่อมอยู่หลังบ้านพี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะอืม เบิ่ง แกงอ่อมข่อย แกงอ่อมเครื่องในจ้ะ อืมสุดยอด สุดยอดแฮงพี่น้องจ้ำลงไป อืม อืม อืมโอเค อืม อืม เพิ่นมาจ้างเพิ่นมาตัดต้นไม้อีกแล้วพี่น้อง อืม อืม อืมแซ่บแฮง ตับ ลมดีดีหลังบ้าน บรรยากาศช่วงนี้กำลังดีพี่น้องมื้อนี้ยี่สิบห้าองศา ยามมื้อเช้าหนาวยามมื้อคืนหนาวยามวันพอดีเห็นบ่ อืม เบิ่ง ไข่ อืม ผักหลายๆ อืม อืม ร้อน แซ่บมาก แซ่บตรงที่มันเครื่องครบพี่น้อง มันมีแต่ผักอีตู่ใส่ คนเหนือเพิ่นบ่ค่อยกินผักอีตู่ ไปตลาดก็บ่ค่อยมีปานใด อืม ไผหว่านอยู่นี่อยู่หม้องไหนกำลังขึ้นหลายพี่น้อง อืม แซ่บหลายจ้ะอืม อืม <laughs> ล้มพังหมด